ฟังมาหลายหมอเขาบอกว่าเดือนนี้ดวงต้องดี แต่ทำไมตัวเราเองยังไม่ดีติดอะไรอยู่ อย่าลืมกด follow รวีนะคะ เดี๋ยวรวิจะมาเล่าให้ฟังค่ะ นอกจากดาวจรแบบนี้นะคะ ที่เห็นบนท้องฟ้าแล้วเนี่ย ก็จะมีดาวบนพื้นดวงกำเนิดของเราที่เวลาเราวิอ่านเราวิก็จะอ่านกระทบกันเนาะ แต่พออ่านมาแล้วเนี่ย บางคนพบว่าเขาอะมีเกณฑ์ที่ดี และช่วงเนี้ยชีวิตเขากำลังรุ่งโรจน์ แต่ทำไมถึงติดขัด เพราะนะคะ เพราะ เพราะเราลืมไปอย่างหนึ่งว่า เวลาที่เราอะค่ะตั้งจิตเพ่งอะไรมากๆ เช่นบางคนตกงาน แล้วอยากได้งานมากๆ บางคนเงินไม่มี บางคน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็น เป็นหนี้ก้อนโตอะค่ะ ใจมันก็จะฝังอยู่กับแค่เรื่องงานเท่านั้น หรือว่าเรื่องหาวิธีการแก้หนี้เท่านั้น โดยที่จะไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างที่เข้ามาเลยค่ะ ซึ่งสิ่งรอบข้างอะมันจะเห็นได้จากดาวจรพวกนี้เนาะ แล้วพอไม่เห็นสิ่งรอบข้างหรือว่าสิ่งดีๆที่เข้ามาค่ะ มันทำให้ปัจจัยในการแก้ไขปัญหาที่เขาติดอยู่ หรือเวลาที่หมอดูบอกว่าช่วงนี้ดวงดีนะ คุณมองลองมองดูรอบๆตัวคุณดีๆเนี่ย มันกลายเป็นว่าคุณไม่เห็นโอกาสเหล่านั้นเลยค่ะ ทีเนี้ยแล้วเวลาที่อ่านดวงอะค่ะ มันต้องอ่านพื้นดวงของตัวเจ้าชะตาด้วยว่าเขาเกิดมามันมีจุดบอดอะไรเนาะ การจะอาศัยดาวจรอย่างเดียวเนี่ย มันคงเป็นไปไม่ได้นะคะ ที่ว่าจะได้โชคดีตลอดเวลา อ่านดาวต้องอ่านทั้งกระดานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดวงจรหรือว่าดวงกำเนิด เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่สนใจที่จะให้รวีช่วยดูดวงให้นะคะ ก็ติดต่อได้ที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ